สวัสดีครับคุณผู้ชมที่รักทุกท่านครับ ผมได้ซื้อไมโครโฟนที่เสียบก้นโทรศัพท์นะครับท่านผู้ชม ซื้อมาวันที่เท่าไหร่นะครับวันที่12นะครับ ซื้อมาแล้วแต่ยังไม่ได้ใช้ครับเพราะว่า เจ้าตัวนี้นะครับ แจ็คเจ้าตัวนี้นะครับ เขาเป็นแจ็คแบบ Type C นะครับ Type C แต่ก้นของเรานี่มันเป็นเขาเรียกว่ามัน เป็นเขาเรียกแจ็ค Android นะครับ Android โทรศัพท์ Android แจ็คมันเป็นเขาเรียกว่าเป็น ไมโคร USB นะครับไม่เหมือนกันนะครับรูนะดูเวลาเราสั่งซื้อนะต้องเข้าใจก้นของเราก่อนว่า ก้นของเรามันจะ Type C มัน อะไรไม่ใช่ Type C อันนี้ตัวนี้มันเป็นรุ่นเก่านะครับ เป็น Oppo รุ่นเก่าแล้วก็ Vivo รุ่นเก่านี่ครับ ก็จะเป็นพวก แจ็คไมโคร USB นะครับ มันจะ มาข้างบนมันจะ เรียบๆแล้วข้างล่างมันจะ slope เข้ามานะครับ ต้องดูครับเวลาสั่งซื้อ <laughs> เราไม่เข้าใจ แจ็คนะครับแต่รุ่นใหม่ๆในแจ็คของเขาจะเป็น แจ็ค เขาเรียกว่า Type C Type C มันจะเวลาเสียบก้นมันจะเสียบ ข้างล่างข้างบนได้หมดสลับได้หมดแต่ว่าถ้ามันเป็น แจ็คไมโคร USB เนี่ยมันจะเสียบสลับมันไม่ได้ครับ ข้างล่างก็คือข้างล่างข้างบนก็คือข้างบนนะครับมันจะเสียบแบบสลับไม่ได้ครับ ไม่เหมือน พวกแจ็ค Type C นี่เสียบสลับได้นะครับข้างบนข้างล่างได้หมดนะครับมันเป็นรุ่นใหม่นะครับ ทีนี้เราซื้อตัวนี้มันเป็นรุ่นใหม่นะครับเวอร์ชันรุ่นใหม่ มันเป็นไมโครโฟนนะครับเนี่ย ไมโครโฟนเนี่ยผมเคยรีวิวไปครั้งหนึ่งแล้วครับ เดี๋ยวผมขอเอานี้เนาะ วันนี้ก่อนทำงานครับ <laughs> นี่กระเป๋าไมโครโฟน <laughs> ข้างในเป็นไมโครโฟนเยอะเลยครับซื้อมาหลายนี่หลายเวอร์ชันนะครับ อันนี้เป็นไมโครโฟน เขาเรียกว่า โมย่าครับโมย่าเนี่ยใหญ่เบ้อเร่อเลยครับข้างในนะครับ เวลาเราติดกล้องนี่บางครั้งก็ลำบากนะครับ รุ่นนี้ประมาณ 2,500 สมัยนั้นนะครับท่านผู้ชม ก็ มันเกะกะนะครับ แต่มันต้องถามว่าต้องใช้ไหมซื้อมาแล้วก็ต้องใช้อยู่ดีครับใช้จนเขาหมด ใช้จนเขาหมดสภาพนะครับแล้วก็เราก็ดูเวอร์ชันใหม่ๆไปครับ นี่เวอร์ชันใหม่ๆกับตัวนี้ครับซื้อมาใหม่ก็ยังไม่ได้ใช้ซื้อมาเมื่อวันที่อะไรอะ วันที่12ธันวานะครับวันนี้ครับต้องรอก้นนะครับต้องรอจุกนี่มาครับ สั่งซื้อจุกก้นนี่มา จาก Lazada ครับ นู่นนะครับเขาประเทศจีนยังไม่มาแล้วครับอันนี้เป็นของเมืองไทยนะครับ ของเมืองไทยสั่งทีหลังมาก่อน <laughs> สั่งมาไม่ถึงอาทิตย์ได้แล้วครับมาดูครับ ก็ทั้งหมดนี่ก็ เท่าไหร่นะ89 บาท เป็น90 บาทนะบาทเดียว เอามาดูครับข้างในว่าเขาให้เรามากี่ชิ้นนะครับท่านผู้ชมเอาตัดยังไงแล้วนะ เดี๋ยวก่อนนะ นี่ก็ตัดไม่ได้เลยเนาะ โอ้ยทำไมไม่คมอ่ะ กรรไกรไม่คมเอ้าไม่เป็นไร ดูครับว่าเราจะไล่มากี่ชิ้นนะครับท่านผู้ชม โอ้โห ได้มาขนาดนี้ครับ <laughs> ได้มาเยอะ ค่าเรามา ได้มากี่ชิ้นดูครับดู ไม่รู้ว่าจะใช้ได้หรือเปล่าหรือว่าเราสั่งมาถูกหรือเปล่านะครับถ้าสั่งมาผิดก็แล้วกันไป <laughs> เพราะเราไม่รู้ บางครั้งเรา เรื่องภาษาทางอิเล็กทรอนิกส์บางครั้งพูดยากนะครับ ดูรูปก็ไปอีกอย่างหนึ่งในรูปนะครับ แต่ถ้าส่งมาสั่งมาจริงๆก็อีกอย่างหนึ่งบางครั้งโอ้โหครับมาปรับจูนกัน ลำบากมากครับเดี๋ยวมาดูครับว่า จากตัวนี้ก็ได้มา6 ชิ้นนะครับ แพ็กเกจอย่างดีนะ มาดูครับว่า จะเข้าได้ไหมนะครับ โอ้โหท่านผู้ชม6 ชิ้นมันคือเขา ขายเป็นแบบนี้ครับ ก็ดีครับก็ดีเหมือนกันครับสั่งมาอย่างนี้ <laughs> พอไปมาก็เหลือใช้เหมือนกันนะครับนี่6 ชิ้น6 ชิ้นก็ เอาเป็นว่าตอนตัวนี้นะครับ เดี๋ยวก่อนนะครับผมมาดูก่อน จากตัวนี้ปกติมันต้องเสียบก้นเข้าตรงนี้นะครับเนี่ยมันอันนี้มันเป็นไทซีนะครับนี่ไทซี เสียบสลับ ถ้าที่รู้มาครับเสียบสลับกันได้ครับก้นอย่างนี้ครับแต่ตอนนี้มันไม่ได้เพราะอันนี้มันเป็น ก้นของ ไมโคร USB นะครับ อันนี้ นี่ครับนี่ไมโคร USB ต้องเสียบเจ้าตัวนี้ได้นะครับนี่ครับ เดี๋ยวนะครับ เหยียบนี้นะฮะ ปื๊ดอย่างนี้ได้นะครับเสร็จแล้วเราก็เอาเจ้าตัวนี้มาเสียบเข้ายูนี่ครับ ไทซีแบบนี้ครับ แบบนี้ครับ แบบนี้เนาะแบบนี้ แต่ก็ดีครับตอนนี้แถมมาเยอะแล้วครับไม่เป็นไรครับ เราสั่ง6 ตัว ก็ดีครับถ้าเกิดมันพังก็สามารถที่จะใช้แทนกันได้นะครับ นี่ก็สลับได้นี่ครับเดี๋ยวผมจะสลับนะครับ ลองดึงดูครับ สลับล่างสลับบนได้ไหมครับ นี่ได้ครับนี่สลับล่างสลับบนได้ครับนี่มันสลับได้มันข้อดีอย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็ติดไว้อย่างนี้ก็ เอาแบบนี้เลยไม่ต้องถอดบ่อยแล้วตัวนี้นะครับเสร็จแล้วมาเสียบตัวนี้เลย ปื๊ดอย่างนี้เลยนะครับ ก็จะเป็นไมโครโฟนไปจากตัวนี้ก็ นี่ อันนี้ก็ประเน็บตรงนี้เลยครับ เหน็บตรงนี้ผมจะลองทดลองนะครับ ไม่รู้กำลังจะลองใช้ดูครับว่าเป็นยังไงเนาะ มันมีอะไรหรือเปล่า อันนี้ไม่มีที่ชาร์จนะครับนี่ไม่มีที่ชาร์จไฟข้างใน ไม่มีอะไรสัญญาณเป็นไฟเนาะโอ้ <laughs> มันดิ้นไปดิ้นมาเหมือนกันเนาะไม่รู้ จะแน่นหรือเปล่าเนาะ แต่ระวังครับเวลาใช้เนี่ยถ้าไปกระแทกอะไรนี่ อาจจะหักได้นะครับเจ้าตัวนี้หักไม่เป็นไรครับแต่เจ้าตัวนี้หักครับโอ้โหลำบากมากครับสั่งซื้อก็ยากอยู่แล้วครับ มาจากประเทศจีนนะครับ เอามาลองดูครับมาลองดูลองทดสอบ เล่นดูเนาะ เสร็จแล้วจะเป็นไมโครโฟนเนาะ เอาเป็นลองเป็นบันทึกภาพดูเนาะ ผมจะลองเล่นดูนะครับ นี่คือไมโครโฟนไม่มีอะไรแล้วเนาะผมว่าเนาะอ๋อมันมีปุ่มอย่างนี้ปิดเปิดอย่างนี้ครับนี่ครับ เอ๊ะมันน่าจะมีไฟอะไรสักอย่างเนาะสัญญาณ เดี๋ยวเข้าไปที่บันทึกภาพ VO เนาะ เสร็จแล้วเราพากเข้าไปว่าจะดีไหม ออกเอาแอปออกก่อนครับ นี่ครับเป็นภาพแบบนี้นะ เดี๋ยวเราจะทดลอง VO นะ เสร็จแล้วจะถ่ายทำเราจะพากดูเนาะว่าเสียงจะเข้าไหม จะกดดูครับ <laughs> ได้กดนี่มันน่าจะมีไฟอะไรสักอย่างไม่มีอะไรสักอย่างนะครับโชว์ให้เรารู้ว่าไฟเข้าหรือยังอะไรเข้าหรือยังนะ ฮัลโหลฮัลโหลทดสอบเสียงว่าเสียงเข้าหรือเปล่าเสียงเข้าหรือเปล่า กำลังรีวิวกันอยู่นะครับ รีวิวไมโครโฟนเจ้าตัวนี้ครับราคาเหรือครับราคาเราซื้อมา ราคาเท่าไหร่นะ299ก็คือ300นะครับ นี่ครับจะเป็นเมนลอยแบบนี้ว่าเสียงเข้าไหมเดี๋ยวผมจะปิดก่อนนะครับแล้วลองดูครับ เอา ปิด มันต้องถอดตรงนี้เนาะถ้าไม่ถอดก็ เสียงก็ไม่เข้าอ่ะถอดดู ลองฟังเสียงดูที่บันทึกไป จะกดดูครับ <laughs> ได้กดนี่มันน่าจะมีไฟอะไรสักอย่างไม่มีอะไรสักอย่างนะครับโชว์ให้เรารู้ว่าไฟเข้าหรือยังอะไรเข้าหรือยังนะ ฮัลโหลฮัลโหลสอบเสียงว่าเสียงเข้าหรือเปล่าเสียงเข้าหรือเปล่า กำลังรีวิวกันอยู่นะครับ รีวิวไมโครโฟนเจ้าตัวนี้ครับราคาหรือครับราคาเราซื้อมา ราคาอะไรนะ299ก็คือ300นะครับ นี่ครับจะเป็นรอยแบบนี้ว่าเสียงเข้าไหมเดี๋ยวผมจะปิดก่อนนะครับแล้วลองดูครับ
สุดยอดสุดยอด
มันไม่ได้เห็นหน้าเนาะ <laughs> ไม่เป็นไรแต่เสียงเข้านะครับ หรือว่ายัง ก็ถือว่าเข้าเนาะ ถ้าเป็น เสียงไม่มีไมค์อย่างนี้จะเป็นยังไงลองดูเนาะ ทดสอบเนาะ ลองดูเนาะลองดูเสียงแบบนี้นะ เพราะเสียงไมค์กับเสียงไม่มีไมค์มันจะคนละเวอร์ชันมันจะทุ้มมันจะแหลมอะไรยังไม่รู้นะ ทดสอบเสียงครับท่านผู้ชมเพราะว่าเรากำลังทดสอบเสียงไมโครโฟนเจ้าตัวนี้อยู่ครับตอนนี้เป็นเสียงของ ในเครื่องนะครับเป็นไมโครโฟนในโทรศัพท์ว่าความแตกต่างจะเป็นอย่างไรครับเอาไว้เท่านี้นะครับเดี๋ยวเรามาทดสอบกันครับ เรามาทดสอบนะว่าเสียง เจ้ามือถือนี่เป็นยังไงนะ ทดสอบเสียงครับท่านผู้ชมเพราะว่าเรากำลังทดสอบเสียงไมโครโฟนเจ้าตัวนี้อยู่ครับตอนนี้เป็นเสียงของ ในเครื่องนะครับเป็นไมโครโฟนในโทรศัพท์ว่าความแตกต่างจะเป็นอย่างไรครับเอาไว้เท่านี้นะครับเดี๋ยวเรามาทดสอบกันครับ ผมว่าถ้าเรามองแบบนี้มัน ทดสอบยากเนาะ เอาเจ้าตัวนี้ไปตั้ง ไกลๆเนาะโทนี่เนาะเดี๋ยวผมไปหา อะไรอะที่ตั้งขาก่อนนะเดี๋ยวนะ ตั้งขาแล้วเรามาพูดตรงนี้เนาะโอเคเดี๋ยวผมต่อคลิปเองนะครับ ลองเล่นดู มาดูกันใหม่ครับวันนี้ก็ใช้เวลาท่านผู้ชมไป เยอะไม่เป็นไรนะครับเราทดสอบไมโครโฟนตัวนี้เผื่อท่านผู้ชมได้ตัดสินใจจะซื้อก็ใน Lazada ครับ ก็ลองซื้อได้นะครับแต่ตอนนี้ยังไม่ต้องซื้อนะผมลองก่อนนะครับ เราติดตั้งไว้ครับ เราต้องเสียบก้นก่อนเนาะ <laughs> ลืม เสียบก้นจุดตัวนี้เนาะ ไม่มีอะไรนะครับไม่มีสวิตช์อะไรสักอย่างครับตัวนี้นะครับ เดี๋ยวก่อนครับเดี๋ยว เสร็จแล้วเราก็ แต่ตัวนี้มันมีนะครับมีสวิตช์ตรงนี้ครับเราก็เปิดตัวนี้ดูเนาะ เราก็เข้าไปใกล้ๆหน่อยเผื่อทดสอบ ท่านผู้ชมเห็นไหมครับเห็นเนาะเห็นอยู่ เราผมจะทดสอบแล้วนะท่านผู้ชมจะกดจากตัวนี้เนาะ ผมก็เล่นไม่เป็นกันครับ ไม่รู้กดยังไงนะ <laughs> ฮัลโหลฮัลโหลทดสอบเสียงไมโครโฟนว่าใช้ได้หรือเปล่าถ้าแบบนี้นะก็ถือว่า เสียงมันจะเข้านะครับน่าจะใช้ได้แล้วครับถ้าเข้าได้นะ เราจ่อปากอย่างนี้นะครับ ทดสอบเสียงโอ้ขอโทษครับผมยังไม่ได้กดแต่ตัวนี้โอ้ลืมไป เอากดตรงนี้1 2 3 4 5 6 7 8 9 0เป็นยังไงบ้างเราทดสอบไมโครโฟนที่สั่งซื้อ Lazada ฮัลโหลฮัลโหลอ้าวผมจะปิดแล้วนะครับแล้วก็ให้ท่านผู้ชมได้รับชมว่าเสียงเข้าไม่เข้านะครับพอกันนะครับ อ๋อพอเนาะ เสร็จแล้วเรามาทดสอบเสียงเนาะ ถ้าทดสอบเสียงต้องออกเอานี่ก้นออกก่อนนะ เอาก้นตัวนี้ออกก่อนครับอย่างนั้นมันจะไม่ดัง เอาลองดูนะครับเอาเข้ามาใกล้ๆเนาะ กดตรงนี้1 2 3 4 5 6 7 8 9 0เป็นยังไงบ้างเราทดสอบ ฮัลโหลฮัลโหลเอาจะปิดแล้วนะครับแล้วก็ให้ท่านผู้ชมได้รับชมว่าเสียงเข้าไม่เข้านะครับพอกันนะครับ เอากดตรงนี้1 2 3 4 5 6 7 8 9 0เป็นยังไงบ้างเราทดสอบไมโครโฟนที่สั่งซื้อ Lazada ฮัลโหลฮัลโหลเอาผมจะปิดแล้วนะครับแล้วก็ให้ท่านผู้ชมได้รับชมว่าเสียงเข้าไม่เข้านะครับพอกันนะครับ มันก็ ผมว่ามันก็ไม่ทุ้มเท่าไหร่นะครับมันเสียงแหลมๆเนาะ <laughs> พอใช้ได้ระดับหนึ่งมันไม่ทุ้มเท่าไหร่ผมว่านะมันประทับใจไหมไม่ประทับใจเท่าไหร่ครับ ผมว่ายังสู้จะไมโครโฟนเจ้าโมย่าแบบสายนี่ไม่ได้เลยนะ นี่อันนี้ครับนี่ ดูครับ โอ้ข้างในมันดูอะไรไม่รู้ครับเบี้ยวๆนะครับท่านผู้ชม โอ้ท่านผู้ชมมันแกะได้ไหมครับเนี่ย
ไหนลอง
โอ้ข้างในมันเบี้ยวเบี้ยวเลยนะครับเดี๋ยวครับเอาเท่านี้แล้วครับท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับเพื่อกำลังใจผมจะซ่อมข้างในครับข้างในมันเบี้ยวครับ บ๊ายบายครับ